เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งดูมันหยังนั่น นั่นไหมนั่นน่ะ ลุ้นเบิ่งนั่น อยู่ด้านบนเด้ออยู่ด้านบนเด้อ เปรียบอยู่ด้านบนนี่เด้อไว้เดี๋ยวพ่อจะไปเอา เอา นี่ไง พ่อว่าแล้ว พ่อว่าแล้วมันดิ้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 นนั่นนั่นบ่
เฮ้ย พ่อแม่นปลาดุกบ่ เฮ้ย เหมือนปลาดุกเหมือนปลาคอเลยพ่อ
ปลาคอกับปลานิล เพีย นี่ไหม ไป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 มาพี่ มาพี่ เร็ว มามามา ตามมาตามมา บางจากมือนี่เรื่อย พี่ ตามมาตามมา เห็นแต่ดิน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 เนาะ เพีย เป็นไง เดี๋ยวจะเอาเต็ม นี่ไหม พี่ไหม พอว่าเรียกว่า เป็นหยังคือดินคักดินเนี่ยแท้ พี่อะ เห็นไหมครับ มันมาครับเห็นหมดบ่เห็นหมดบ่ ตัวยังไงเลย แถมปลานี่อีก เนี่ย ไปเอาแนวใส่มาไปเอาแนวใส่มาเด้อบัดนี้ เดี๋ยว เพี่ย เดี๋ยวสามตัว สามตัวเน้นๆ ตัวนี้เฮาปล่อย นี่ ตัวนี้เฮาปล่อย แป๊บนึงแป๊บนึงอยู่หันละอยู่หันละ เห็นปะ มาเลยเอา ถือเอาไปให้ แม่สูเบิ้งปลาไปเลยไป เดี๋ยว ตามมาเฮา อู้หมานคักหมานแน่มื้อนี้เฮา อันนี้เฮา เดินตามมา เดินตามมา ดีครับ มาเฮาเอาไปใส่ถุงบัดเฮา เดี๋ยวเฮาเอาไปใส่ถุงเนาะ นี่แม่ ใหญ่คักใหญ่แน่เว้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ ใหญ่คักกว่าแขนพ่ออีก เจ้า ขอแม่เพียเห็นว่า ดูด้าน นี่แม่ เดี๋ยว เดี๋ยว ออกไปพี่แม่ ตัวนี้กันหาหมอมาใส่แล้วแมวหาหมอมาใส่ มันเอาซ้ำมาใส่กันเลยเอาซ้ำมาซ้ำมา นั่นน่ะ เอาซ้ำมา ถือแหจนส่งเฮีย นั่นน่ะซ้ำมา เทออกเลยนั่นละ ฮะ โอ้กะง้อตัวเนาะกะง้อตัว บ่ เทออกรถ เทออกเลยเทออกเลยว่าต้องหยิบ โยกออกกันเทเลยเร็วๆมันสิรุดมือนี่ ไม่ เร็ว มาแล้วมาแล้ว เอาหัน สองตัวเน้นๆเอาไปไกลๆเบิ้งเอาไปไกลๆเบิ้งให้ เอาไปไกลๆให้พี่ให้น้องเบิ้งชัดๆเนี่ย เบิ้งที่จะซ้ำกันยังง้อเนาะ นะครับ นั่นแหละ เดี๋ยว แป๊บนึงเดี๋ยวล้างมือก่อน
คิด พ่อเร็วๆพ่อ พ่อเร็วๆ
รุ่นต่อครับ เดี๋ยวเราไปรุ่นต่อครับว่าเฮาสิหมานบ่ นี่ครับผม อีกแล้วครับผมอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว นี่ครับ เต็มเต็มครับเต็มเต็ม บ้านเอาไปใส่ของ เอาไปใส่ของไว้เฮ้าบ้านนี่ นี่ครับผมพี่น้อง มื้อนี้เนาะครับ ออกมาหน้ากันเลย ลองเชิงเนาะครับผม ลองเชิง ผัดได้หลีไหมครับ ลองเชิงไหมครับ นี่ไหมครับลองเชิง ใหญ่คักใหญ่แน่ครับนี่ ใหญ่คักใหญ่แน่ย่างอ้วนเลยครับนี่ ตัวย่างอ้วนเลย มีสองตัวครับ ปลานิ่นกับปลาคอ ปลาคอใหญ่ ปลาคออ้วน ท่าทางนี่เบิ่งครับอ้วนเองเป้งเลยครับนี่ นี่เองเป้งเลย น้ำไหมเฮาหาน้ำมาใส่เบิ่ง น้ำ เทน้ำหดจักหน่อยเนาะครับ เทน้ำหดจักหน่อย นี่ครับผม เทน้ำหดมา ล้างจักหน่อยเนาะครับ โอ้มันโตงามคักงามแน่เลยครับนี่ นี่ครับ ยังไงแล้วครับผมมือนี่หมานี่ลีครับ เห็นตะบอนเนาะครับ โดดโดงยิงโดงยิง มาเยี่ยมชมวันหยุดนะครับ มา ไร่นาสวนผสมหลังจากที่เฮ้า รดน้ำต้นไม้เรียบร้อยแล้วเนาะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เลย ลองเบิงเนาะครับผม ลองเบิงซื่อๆครับ ปัดได้อีหลีครับ <laughs> นี่ครับผม ได้ยังครับนี่ว่านี่ ตัวยังไงเลยครับนี่ครับ ได้คู่กับปลานิ่นไหมครับ ปลานิ่นกับตัวใหญ่ครับนี่ ปลานิ่นกับตัวใหญ่คือกันครับ เบิ่งว่า ตัวใหญ่แล้วเนาะครับ เบิ่งว่าปลานิ่นเฮาเนี่ย ตัวใหญ่แล้วนะครับพอมาเทียบกับ ปลาคอเนี่ยครับ ปลาคอแห้งใหญ่กว่าอีกครับ ย่างอ้วนเลยครับ แม่เป่งบ่ครับเนี่ย <laughs> นี่ครับ วันนี้เขาเลยมาใส่ พอเอาซ้ำเฮามาใส่ไว้นะครับ พอเอาซ้ำมาใส่ไว้บาทเนี่ย งอเลยครับหางงอเลย นี่ครับ หางงอเลยครับนี่ครับผม เบิ้งเอาเลยครับหางงอเลย ถือปลาตัวใหญ่หางงอ เบิ่งแล้วแล้วเนาะครับ ซ้ำหน่อยไปเลยครับนี่ มื้อนี้นี่ โชคดีดีครับ โชคดีมันหมานเลยครับมื้อนี้ มื้อวันอาทิตย์เนาะครับ ออกมาหน้า มารดน้ำต้นไม้เฮาแล้วบัดนี้ฮ้อนเนาะครับบัดนี้ฮ้อน ก็เลย ลองเบิ่งจักเทียสองเทียเนาะครับ ปรากฏว่า <laughs> โอ้เห็นแต่ดินพัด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 เลยนะครับ วันนี้ก็เลยเอามาถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆเนาะครับ เบิ่งเนาะครับว่าหมานซ้ำใดครับนี่ครับ เบิ่งเอาโลดครับ ตัวใหญ่บ่ใหญ่ครับนี่ <laughs> อ้วนบ่อ้วนครับผมนี่ มีสองตัวครับ กับปลานิลเฮานี่ครับผม มีสองตัวกับปลานิลเฮามาคู่กันเลยครับ อยู่กันเป็นคู่เนาะครับ นี่ครับผม อยู่กันเป็นคู่เนาะครับ ใหญ่ครับก็แขนคนนี่ครับ ทอกันกับขวดน้ำปลานะครับ นี่ เบิ่งท่าทางนะครับ ที่ทอกันกับขวดน้ำปลาละมื้อนี้นะครับ ก็เลยอยากบอกกับเพื่อนๆครับว่าหมานสองต่อครับผมนี่ครับ วางว่านเฮาก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่งเนาะครับ มือนี้นะครับ มาได้ปลาคออีกครับใหญ่กว่าปลาดุกอีกครับนี่ นี่ครับผม สุดยอดเลยครับบัดนี้ มือรุ่นเฮากะลองเบิ่งอีกเนาะครับผม ว่าสิมานแบบนี้ว่าก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้น้ำด้วยครับผมใหญ่คักใหญ่แน่ครับนี่ครับ ขอบคุณครับ